การถอนหายใจ ไม่ผิด เพราะร่างกายกำลังช่วยคุณอยู่
<sighs> คุณเคยเผลอถอนหายใจดัง ๆ กลางวงประชุม แล้วโดนคนมองหน้าไหมครับ แล้วคุณก็รู้สึกผิดใช่ไหมครับ คนเรามักจะคิดว่าการถอนหายใจเท่ากับเบื่อ รำคาญ หรือหมดหวัง เราเลยพยายามกลั้น หรือแอบถอนหายใจเบาๆ แต่เคยสงสัยไหมครับทำไมร่างกายถึงสั่งให้เราทำแบบนั้นโดยอัตโนมัติ คนเราถอนหายใจเฉลี่ย 12 ครั้งต่อชั่วโมง โดยไม่รู้ตัวนะครับ เราอาจกำลังเข้าใจผิดครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับอารมณ์เสมอไป แต่มันคือกลไกการกู้ชีพของปอดครับ ในปอดของเรามีถุงลมจิ๋วๆ ที่เรียกว่าอัลวิโอไลเป็นล้านๆถุง ที่ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนออกซิเจน เวลาเราหายใจปกติ ตื้นๆ ถุงลมพวกนี้บางส่วน มันจะค่อยๆ แฟบลงและปิดตัว เหมือนลูกโป่งที่ลมอ่อน ถ้าปล่อยไว้นานๆ ปอดจะทำงานแย่ลง ออกซิเจนจะตก สมองเลยสั่งการด่วน ถอนหายใจซะ การถอนหายใจคือการสูดลมหายใจเข้าลึกกว่าปกติ2เท่า เพื่อเข้าไปเป่าถุงลมที่แฟบเหล่านั้นให้พองกลับขึ้นมาใหม่ครับ มันคือปุ่มรีเซ็ตระบบทางเดินหายใจนั่นเอง สรุป ถอนหายใจให้เป็นยาและการดูแลองค์รวม และในทางจิตวิทยา การถอนหายใจยาวๆ ยังช่วยลดความเครียดได้ทันทีด้วยครับ ถ้าคุณรู้สึกตื้อๆ หรือเครียด ลองใช้สูตรที่นักวิจัยแนะนำคือ Physiological Sigh การถอนหายใจทางสรีรวิทยาดูครับ หายใจเข้าทางจมูก2ครั้งติดกัน คือครั้งแรกยาว ครั้งที่สองสั้นๆ เพื่อเติมลมให้เต็มปอด แล้วค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกทางปากยาวๆ ให้นานกว่าตอนเข้าครับ การดูแลสุขภาพที่ดีไม่ใช่แค่การรีเซ็ตปอดด้วยการหายใจ แต่คือการดูแลสมดุลในร่างกายให้พร้อมรับมือกับทุกวันด้วยครับ สำหรับผู้ทำงานหนักที่ต้องการการดูแลอย่างครบถ้วน ลองมองหา Blackmore Multivitamin Nutri 50 Plus เป็นตัวช่วยสิครับ ผลิตภัณฑ์นี้รวมวิตามินและแร่ธาตุถึง 20 ชนิด พร้อมสารสกัดสมุนไพรสำคัญอย่างเห็ดหลินจือ ใบแป๊ะก๊วย โสม และปักคี ที่ช่วยปรับสมดุลในร่างกาย ต่อต้านอนุมูลอิสระ และส่งเสริมภูมิคุ้มกัน เหมือนกับที่เราตั้งใจหายใจลึกๆ เพื่อดูแลปอด การรับประทาน Blackmore Multivitamin Nutri 50 Plus เพียงวันละ1เม็ดพร้อมอาหาร ก็คือการให้การดูแลสุขภาพองค์รวมที่สำคัญเช่นกัน ครั้งหน้าถ้าอยากถอนหายใจไม่ต้องกลั้นไว้ครับ ร่างกายคุณกำลังต้องการมัน และอย่าลืมใส่ใจการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมในทุกๆวันด้วยนะครับ